5 กลีบ 5 ดอกเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นิดนึง โดยยิ่งใช้ไหมพรมสีพายก็จะยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าจะทำความยาว เรามาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่8นะคะของใหม่เป็นวงกลมนะคะทำโซ่ก่อนนะคะ โซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะคะ แล้วก็ มาลดห่วงที่โซ่หลักแรกนะคะ เราก็จะได้เป็นวงกลมอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำโซ่3 1 2 3แล้วก็ทำฟักธรรมดานะคะ อันนี้โซ่3อันนี้ก็จะเป็นฐานของดอกนะคะแล้วก็โซ่3วันนี้เราจะเริ่มต้นที่5ดอกนะคะ5ดอกเราก็ต้องทำโซ่3ในเนี่ย5ครั้งนะคะ1 2 3นี่ครั้งที่3ครั้งที่4อันนี้ครั้งที่5นะคะ นี่นะคะเอาให้เห็นใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะเนี่ยโซ่3อันนี้1 2 3 4 5โซ่3อันนี้ก็จะเป็นฐานของดอกนะคะฐานสำหรับทำดอกนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาขึ้นตัวดอกเลยนะคะ อันนี้นะคะไปนี่โซ่หลักที่2นะคะนี่ อันนี้เลยโซ่หลักที่2 4ไปเลยนะคะ แล้วก็โซ่3 1 2 3นี่แล้วก็ พัน1ครั้งจะได้3ห่วง ฟักผ่านนะคะอันนี้ยังไม่ต้องปิดนะคะ แล้วก็ทำครั้งที่2แล้วก็ฟักผ่าน2อันก็จะเหลือเป็น3แถวอย่างนี้ให้รวบเลยนะคะ แล้วก็ทำโซ่2 1 2แล้วก็ทำแบบเดิมนะคะพันหัวเข็ม ฟักขึ้นมามี3ห่วงฟักผ่านทีละ2ห่วงนะคะเหลือ2ห่วงพันหัวเข็ม ฟักขึ้นมา ฟักผ่าน2ห่วงอย่างนี้นะคะแล้วก็รวบ แล้วก็ปล่อยนะคะตรงนี้นะคะที่เรารวบ2อันนี่นะคะนี่ที่เรารวบทีแรก แล้วก็ฟักผ่านมาเลยนะคะแล้วก็โซ่3 1 2 3แล้วก็นี่นะคะเนี่ย เป็นช่องว่างนะคะช่องว่างระหว่างโซ่3ทำลดห่วงเลยค่ะ เห็นไหมคะเราจะได้ดอกแรกแล้ว จัดสักหน่อยนี่เห็นไหมคะจะได้ดอกแรกแล้วนะคะแล้วก็ทำโซ่3โซ่3ระหว่างดอกนะคะแล้วก็ไปลงที่โซ่หลักที่2นี่ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปก้อยจะวางแพทไปให้ไว้ให้นะคะสำหรับใครที่นี่นะคะ 1 2 3 แล้วก็ทำกลีบดอกนะคะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ 1 ครั้งที่2รวบ แล้วโซ่สองโซ่สองอันนี้ให้ทำแน่นๆนะคะถ้าทำแน่นๆน่ะแล้วปลายกลีบเขาก็จะแหลมนะคะเป็นดอกพุดที่ดอกมะลิที่ปลายแหลมๆนะคะ ถ้าทำไม่แน่นดอกเขาก็จะบานๆ เห็นไหมคะถ้าทำแน่นๆเขาจะแหลมนะคะ3แล้วก็ฟักธรรมดา นี่ได้ดอกที่2แล้วนะคะ ทำดอกที่3อันนี้เป็นพวงมาลัยแบบเรียงแถวนะคะ นี่ แล้วก็โซ่3โซ่2ดึงให้แน่นๆเลยนะคะตรงเนี้ย แล้วปลายกลีบดอกมันจะแหลมเองนะคะ อันนี้ก็ใช้ไหมพรม4พายนะคะสามารถใช้เป็นไหมพรมหรือไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะแล้วแต่ ถ้าไหมพรม4พายดอกเขาก็จะใหญ่หน่อยพวงก็จะใหญ่ขึ้นถ้าเป็นไหมพรม3พายนะคะก็จะ เล็กลง แล้วไหมซัมเมอร์ก็จะเล็กลงไปนะคะไซส์ กลีบที่3เสร็จแล้วนะคะ กลีบที่4จะเลือกใช้ไหมพรมแบบไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะแล้วแต่ชอบเลย สำหรับก้อยอะใจจริงอะชอบไหมซัมเมอร์เพราะว่าเขามีความเงา แต่ว่าถ้าทำไหมพรมเนี่ยมันก็จะได้อีก feel นึงว่า feel แบบ สีด้านๆนุ่มนวลนุ่มนวลนะคะแต่ถ้าเป็นไหมซัมเมอร์มันก็จะออกเงาเงานิดนึง ก็สวยไปคนละแบบนะคะสวยทุกแบบ วิหลุด ไม่เป็นไรหลุดแล้วทำใหม่ หลุดเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าถ้ามือไม่ลื่นเนี่ยนะคะ เวลาพันไหมเนี่ย เวลาพันไหมแล้วเขาจะหนืดมาก แต่ก่อนจะทำเนี่ยก็จะล้างมือให้สะอาดนะคะ ถ้าใครทำไหมสีขาวเนี่ยแล้วก็จะทาครีมนิดนึง เพื่อให้มือลื่นเวลาพันไหมเนี่ยก็จะลื่นฟักไหมจะลื่นดีค่ะ โซ่3แล้วก็ ฟักธรรมดาลงที่ฐานนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแถวแรกนี่เริ่มต้น5กลีบอย่างนี้นะคะ เราหา mark ก่อน อันนี้นะคะ อันนี้คือ อันที่5นะคะ ให้ mark ไว้ที่ดอกแรกนะคะ ที่เราทำกลีบแรกที่เราทำเนี่ยนะคะ mark ไว้เลย mark ไว้จะได้รู้ เวลาจบจะได้ จบคนละแถวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นแถวที่2กัน แถวที่2ก็เริ่มนะคะทำโซ่3อันนี้คือดอกสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราทำโซ่3 1 2 3แล้วก็อ้อมนะคะอ้อมจะอ้อมล่างอ้อมบนได้หมดนะคะแล้วแต่ถนัดแต่ก็ถนัดอ้อมล่างนะคะ ก็อ้อมไปนะคะแล้วเราก็จะมาเห็นโซ่3ระหว่างดอกระหว่างกลีบนะคะให้ทำลงไป4ลงไปเลย4แล้วก็ทำตัวดอกกลีบดอกเลยนะคะ2 3ทำหมุนไปเรื่อยๆนะคะทีนี้พอเราเริ่มแถวที่2เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรันต่อไปเรื่อยๆก็จะ จนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ มันก็จะเจอโซ่3ระหว่าง ดอกเนี่ยโซ่3เนี่ยมันก็จะเจอไปเรื่อยๆเราก็ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ จนจบแถวจนได้ความยาวที่ต้องการ พวงมาลัย เริ่มต้น5ดอกเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ยิ่งใช้ไหมพรม4พายนะคะ ก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่กว่าการใช้ไหมพรม3พายหรือว่าซัมเมอร์นะคะนี่เสร็จแล้ว ทำดอกที่2ของแถวที่2นะคะโซ่3อ้อมไปข้างล่างแล้วก็มาซีลงที่โซ่2ระหว่างนี้นะคะ นี่3 สำหรับใครที่ดูวิธีการทำดอกไม่ชัดก็มีคลิปที่สอนทำดอกอยู่ต่างหากนะคะ มีอยู่ 2-3 คลิปเลยสำหรับทำกลีบดอก เพราะว่าวิธีทำกลีบดอกเนี่ยมีหลายแบบ อันแล้วแต่ชอบแล้วแต่คนถนัด สำหรับก้อยเนี่ยจะเลือกทำ ตามชนิดของไหมค่ะ ถ้าไหมพรมเส้นใหญ่ก็จะใช้แค่ 2DC คือ พันหัวเข็ม1ครั้ง2ครั้งแล้วก็รวบนะคะ รวบทีเดียวเลย เพราะว่าดอก ขนาดไหมของเขาใหญ่อยู่แล้ว ถ้าเราใช้ทำ พันหัวเข็มหลายๆครั้งอะดอกมันก็จะยิ่งอูม มันก็จะแน่นแล้วทำให้พวงมาลัยมันบิดอะค่ะ เสร็จแล้วดอกนึงก็ทำโซ่3นี่พันต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ มันก็จะหมุนวนอันนี้นะคะทำ เพราะว่าโซ่3ระหว่างดอกเนี่ยเขาจะมีอยู่ทุกอันแล้ว หลังจากเราจบแถวที่2แล้วเนี่ย ทำวนไปเรื่อยๆกันนะคะ ดอกเขาก็จะเรียงแถวกันเองนะคะ สำหรับคนที่ทำออกมาแล้วไม่เรียงแถว มันจะเอียงๆ ไม่เป็นไรนะคะ อย่าซีเรียส เพราะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วน่ะ เราสามารถหมุนปรับให้เขาตรงได้ เอียงได้ การว่าถักออกมาแล้วทำไมมันหมุนวน เป็นมาลัยเกลียวหรือเปล่า ถักผิดหรือเปล่า ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด ถักไม่ผิด แต่ว่าบางทีเราการหมุนการดึงไหมของเราอ่ะ อาจจะแบบว่าตึงบ้าง หย่อนบ้าง ก็เลยทำให้มาลัยเขา หมุนออกเหมือนคล้ายๆมาลัยเกลียวนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นมาลัยตรง อันนี้นะคะ เพราะแถวเขาจะตรงกันทุกแถวเลย เราจะมองออกเลยว่าแถวไหนเป็นแถวไหนนะคะ วันนี้ก็ใช้ไหมพรมสีพายแบบ สลับสีนะคะ ของ ไหมพรมบ้านน้องฟลุกนะคะ ใครอยากสั่งเข้าไปสั่งได้นะคะ ใน Shopee ก็มีใน Facebook ก็มีนะคะ สามารถค้นหากันได้ ไหมพรมอันเนี้ยทำ พวงมาลัยสวยค่ะ คล้ายๆกับไหมพรมวีนัส หรือว่าใครไม่มีหาไม่ได้ก็ใช้ไหมพรมวีนัสก็ได้นะคะ ไหมพรมวีนัส4พาย เพราะไหมพรมพวกนี้เส้นเขาจะเล็กนะคะ อันนี้จบแถวที่2แล้วนะคะ นี่จบแถวที่2อันนี้ แล้วเราก็ข้ามเลย เราก็จะมาเริ่มแถวที่3นะคะ แถวที่3เขาก็จะตรง อันแรกเนี่ย ดอกแรกเขาก็จะตรงกับแถวที่1ที่เรามาร์กไว้นี่ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ทำต่อไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะ นี่นะคะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยระหว่างดอกเนี่ยเขาจะมีโซ่3เนี่ยตรงนี้นะคะนี่เราทำดอกตรงนี้นะคะทำจนได้ความยาวที่ต้องการเลยนะคะ อันนี้นะคะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะได้เป็นพวงมาลัยนะคะอันนี้พวงมาลัย เส้นตรงนะคะเรียงแถวนะคะตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำเป็นมาลัยเกลียวก็ได้โดยการหมุนแค่นี้เองนะคะนี่ ถ้าเป็นมาลัยเรียงแถวก็อย่างนี้นะคะ ทำต่อไปจนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ จะ12นิ้ว15นิ้วหรือ19นิ้วก็ได้เพราะว่า พวงมาลัยเริ่มต้น5แถว5กลีบ5ดอกเนี่ยนะคะเขาจะเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นิดนึง โดยยิ่งใช้ไหมพรมสีพายก็จะยิ่งใหญ่นะคะถ้าจะทำความยาวเยอะๆมันก็จะ ทำให้โค้งง่ายแล้วก็เป็นพวงสวยนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการถักพวงมาลัยหรืออะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วก็จะมาตอบให้นะคะวันนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของก้อยด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ